พี่โท
ครับผม
พี่โทโทรบ่อยจริงนี่
ได้ได้ได้ผมขอได้นะแต่ผมโทรดูนะ
มีคนชื่อนี้ด้วยเหรอ
อ่าเดี๋ยวพี่โทปิดไมค์นะปิดไมค์เดี๋ยว
โอเคโอเคปิดละ
เดี๋ยวเด็กๆรู้ผมไม่อยากให้เด็กๆรู้ว่าพี่คุยกับทีมงาน
ตื้อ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  จิม อ้าวเวลาเดิมหนูจัดให้พี่หน่อยอ่าได้ได้ได้สักสามทุ่มสามทุ่มแต่ห้าสิบห้าอ่ะโอเคจัดไปตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ
เบื่อไหมครับเวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับปกติ สองร้อยเก้า บาทนะครับล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับคนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยนะครับเพียงสแกน ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอนี้พิเศษนะครับตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับก็ลุ้นรับเงินไปเลย ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับรับประกันจากช่องผมเลยครับได้
เพจเจนักเกมมิ่งขาย ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม อาร์ โอ วี Free Fire Mobile Legends พับ จี Mobile Roblox Call of Duty และอื่นๆราคาถูกด้วยนะครับสนใจติดต่อเพจเจนักเกมมิ่งได้เลยครับเพจแท้ผู้ติดตาม สองแสน ครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปครับมาครับเพื่อนพร้อมกดหนึ่งพร้อมกดหนึ่งให้ผมทีครับโอเคครับ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ครับกิจกรรมใหม่เป็น ไอ ดี ของน้องแฟตบอยนะครับหรือว่าชื่อเล่นเขาชื่อชื่อว่าน้องผอมนะครับน้องผอมได้ส่งมาให้เปิด สามหมื่น บาทรัฐบาลไทยนะครับจัดไปครับเพื่อนกดทีละสองร้อยเหมือนเดิมนะเพราะว่าหน้าเว็บอะมันไม่ได้ลุ้นอะไรอยู่แล้วกดกดไป โอเคหกสิบแปดเนี่ยเอาจริงนะผมไม่รู้จริงๆนะเว้ยว่าทุกวันนี้มนต์เสน่ห์ของการกดกิจหน้าเว็บอะผมรู้สึกแม่งหายไปนะไม่รู้ว่าทุกคนคิดแบบผมหรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วแต่ก่อนนะถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนนะหน้ากิจตรงเนี้ยหน้าเว็บแล้วกันผมเรียกว่าหน้าเว็บอีเวนต์แล้วกันนะครับมันจะมีโอกาสได้ลุ้นการ์ดดีๆแต่ทุกวันนี้ไม่มีเลยเหมือนแบบเขาให้เรามาลุ้นแค่ตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้นเลยเขาเรียกมนต์เสน่ห์มันหายไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรยังไงมันก็เป็นเหมือนกาชาปองแบบถูกกฎหมายการเล่นกาชาปองกับการีน่าตรงนี้มันจะไม่ผิดกฎหมายแล้วกันจะไม่มีคนว่าเราเนี่ยแต่ถ้าเกิดเล่นสล็อตจริงเนี่ยโดนแล้วโดนแล้วเนี่ยอ่ะจัดไปครับพี่อัดอุ้ยเจ็ดสิบหกตั๋วอันนี้ก็ได้เยอะนะ
A few moments later.
คุณโทคุณพร้อมไหม
ผมมาพร้อมอยู่แล้วคุณบอล
อ่ะโอเคอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอขอบคุณน้องน้องผอมก่อนแล้วกันนะครับน้องเขาตั้งชื่อในเกมอ่ะตรงข้ามกับตัวเองเขาชื่อแฟตบอย
ครับผม แฟต อ่าแฟตบอยแฟตบอย
อ่าแต่จริงเขาชื่อชื่อเล่นชื่อผอมนะครับเป็นนามแฝงเป็นนามแฝงแล้วกัน
ครับผม
อ่ะพี่โทปกติแล้วอ่ะหนึ่งหมื่นบาทได้กี่ เอ็ม ครับรอบนี้
รอบนี้ได้ล้านหนึ่งเลยมั้ง
อุ้ยอย่างนี้ผมก็ต้องได้สักสามล้านอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดเงิน
เยอะนะ
เอ็ม ไปก่อนแล้วกันนะพี่นะ
อ่า ลองได้เลยครับ
อ่าจัดไปครับคุณโท
น่าจะเยอะ
เฮ้ยได้อยู่นะพี่เกือบสามล้านผมก็ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ
ล้านละใช่เยอะ เยอะอยู่ครับ
พี่ชายครับ
ครับผม
มันต้องไล่ไปที่ใบไหนครับ
อ่าถ้าคุณถ้าเปิดดวงนะผมแนะนำใบสีเงินนั่นแหละครับดาบยี่สิบห้า
อันนี้อันนี้ก่อนไหมหรือไม่ต้อง
ใบ อันนี้ผมไม่ได้เปิดแต่ผมเปิดสี
อ่ะงั้นผมขอเบิกเนตรไปก่อนนะกันอันนี้ต้องคัดไหมครับ
อ้าว ผมไม่ผมไม่คัดนะผมว่าเสียเวลา
งั้นจัดไปครับ
จัดไปสามใบ
กดครับคุณจะหนึ่งใบหรือจะสามใบก็ได้แล้วแต่คุณอ่ะใบนี้มันมันยังไม่วัดอะไรใช่ไหมพี่โทมันวัดอะไร
อันนี้
อ่ายัง
ยัง
พี่ไม่อยากได้
ใบรีแลกซ์ไปสบายสบาย
เอาใบนี้ไม่ได้อยากได้อะไรใบนี้อะไรก็ได้เนาะพี่โทเนาะ
ถูกต้องอะไรก็ได้
อ่าอะไรได้ได้นักเตะไทยก็ได้ใบนี้
มีนักเตะไทยด้วยเหรอ
ไม่มีหรอกพูดไปงั้นแหละนักเตะยุโรปปีปียุโรปอ่ะ อี ยู อ่ะบอลยูโรอ่ะ
เฮ้ย
อ่าแอล
อืม
ดับเบิลยู คุณโทใครอ่ะ
นี่ไงนิโก้ปะ
คุยถ้าเกิดบวก
ว้าว
นิโควิลเลียม
แปดถ้าเกิดได้บวกแปดนะการลั่นๆแล้วได้ตัวนี้นะเอาไปห้าพัน
ลั่น ต้อง
เฮ้ยเขาเก่งนะนิโควิลเลียมเนาะตอนบอล
ใช่
เฮ้ย
ใช่ใช่เอวเขาดี
เออ
ก็เวลาเขาโยกหลบผู้ผู้รักษาประตูโยกหลบคู่แข่งไงครับพี่โท
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอ้ผมก็ลืมตรงนั้นไปเลย
โยกหลบโยกหลบ อ่าอ่ะจัดไปครับจัดไปครับผม
ครับผม จัดไปครับ
ไปที่กล่องสวยครับเออยังอ่า
เฮ้ย
สเปนครับพี่โทเอ้ย
สเปนอีกแล้ว
เฮ้ย
โห
นี่
ตัวเดิมเหรอ
ตัวเดิมครับ
ไม่มีตัวอื่นเลยเหรอ
เฮ้ย
มันมีตัวอื่นครับแต่มันก็ถือว่าโอเคไหมพี่โทถือว่าโอเค
อ๋อ
เฮ้ยคุณ
ไหม
มันเกินไปไหมอ่ะ
คุณบอลคุณชอบเบิ้ลไหมเนี่ยเฮ้ยมันสองใบเลยนะ
ชอบเบิ้ล ใช่ผมชอบเบิ้ลผมแบบมีบางทีมีแบงค์พันอะไรอย่างเงี้ยแบงค์พันมันเหลือไม่อยากเก็บไว้พี่โทแฮตทริกไปครับ
อ๋อ ครับผมโอ้ แฮกทิกไปเลยครับ
แฮตทริกไปครับจัดไปครับ
โอเคครับผม
ทุกท่านสวยงามเออยัง
เฮ้ย
เฮ้ยรู้พิษพิษพี่ตู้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 เย็นไงล่ะ
ตู้เย็น ตู้เย็น
อ่าพี่ตู้เย็นอ่าใบนี้เหรอครับ
ร้อยสอง
อันนี้พี่บอลเติมเท่าไหร่น่ะ
ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่เราเติมอ่าน้องเขาเติมสามหมื่นบาทต้องขอบคุณน้องเขามากที่ส่งมาให้ทำคอนเทนต์ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะต้องบวกแปดเท่านั้นครับจัดไปครับลุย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 
<laughs> ยังยังอันนี้ดีแหละคุณบอล
สะดุ้งสะดุ้งถึงกับสะดุ้งเขาเรียกหยอกหยอกเอิญคุณโทหยอกเอิญเฮ้ยแอนดี้โลเฮ้ยสกอตเหรอสกอต
เฮ้ย เฮ้ย สกอต
สกอตแม็ก
ใช่เหรอ อืม
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่โทครับ
ครับผม
ใบไหนมาถึงจะจะมีสูตรถึงจะมีดนตรีครับคุณโท
โหนี่ของจริงต้องอยู่ใบทายครับคุณบอล
โอ้ยไงใบไทยกินมันติดตลอดเลย
เฮ้ย
จี เค
โอเค
ทำไมเราชอบเปิดหน้า
พูดสอง
จี เค เราไม่อยากได้ จี เค อะเอาออกไม่ได้หรอ
เฮ้ย
ไม่ได้ครับอ่ะผมขอเปิดใบหนึ่งละกันผมขอเปิดไปเลยใบหนึ่งผมขอผมขอเอง
อันนี้มัน ไอ้ยคุณดูแบบว่าชอบนะชอบอกชอบใจนะเนี่ย
ชอบผมชอบเฮ้ยพี่โท อี ยู รัวๆเลยเหรอ
อยู่เฮ้ย
สเปโอ้
เฮ้ยได้อยู่นะ
โก้อีกแล้วเหรอ
เคป้า
ใครอ่ะพี่อ๋อ
<laughs> ผมผมได้มาก่อนแล้ว
อ่าโอเคโอเคอ่ะอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรเข้าใจได้ครับ
จัดไปครับจัดไปครับคุณมีสูตรอะไรไหมยืนเต้นหน่อยได้ไหมยืนเต้นให้น้องๆเขาดูหน่อยได้ไหม
ให้พี่บอลเต้นเราเต้นไม่เป็น
อืมเต้นไม่เป็นถ้าอย่างนั้นเฮ้ย เอฟ ซี พี่โทเยอรมันก็ใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มุกุโค
โอ้โกโก้บวกแปดยังอ่อนแต่บวกเจ็ดแล้วซะงั้นไหนสัตว์นรกผมว่าผมว่ามันเป็นการที่เข้าใจได้นะครับพี่โท
ทำไม
อ่าเข้าใจน้องๆเข้าใจอยู่แล้ว
เพราะว่ามันมันแบบมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้อันนี้มันวัดดวงหนักไปหน่อยครับอ่ามีคนบอกได้กลิ่นลูดิเกอร์เหม็นเหม็นตุตุบ้าเลยไงนะ
ครับผม
ซี บี ครับ
เช็คอันนี้ผม
เช็คเหรอ
เช็คเหรอ
ยอมเลย
ใครอ่ะโทเล่
อืม ใครครับเนี่ย
อ่ะไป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 อ่ะบวกแปดมันไม่มาเลยนะใบนี้เหมือนบวกแปดไม่ค่อยออกนะ
โอ้โห โอ้โหเช็ค <laughs> คนละฝั่งกักโปทางซ้ายปะ
กระโปงแทนนะดิอ่ะต่อไปครับมันต้องเป็นใบนี้แล้วนะมั้ง
เดี๋ยว
ทำไมเราไม่รู้จักสักคนหนึ่งเลยที่เปิดเปิดมา
ครับผม
อ่า
อาร์เน อาร์เนอร์สล็อตใช่หน้าเหมือนมาก
อ่าอันนี้สล็อตจะบ้าเลยไงล่ะโอ้โหอันเนอร์สล็อตซะอย่างนั้น
เอ้ย
เหมือนอยู่นะ
อ่าอ่ะอันเนี้ยใบนี้ดีไหมพี่โทใบนี้ดีไหม
อ่ะอ่ะแล้วผมขอลองเพลงสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยว
ได้เลยครับอ่ะเดี๋ยว
อ่ะไป
อ่ะพี่บอล
พี่โทให้จังหวะ
เลยครับคุณมา
พี่บอลเต้นดิ
ได้ครับพี่โท
ไหนดูดิพี่บอลเต้นยังไง
อ่ะกดสิครับรออะไรไงกดสิครับเอารออะไรอ่ะเฮ้ยขำเป็นตัวตลกเลยเนาะ
เฮ้ย อ่า
อาจจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าไม่เอาเลยเนาะไม่ให้ความร่วมมือเฮ้ยพี่โทโอ้โห
ไม่เป็น ไม่รู้จัก
เฮ้ยกอง
วากัสเหรอ
อีกแล้วใครอ่ะ
เฮ้ยเซเซโก้
ไม่ใช่ เชโก้ โห
ใครวะ
ใครอ่ะ
มันกำลังมามันกำลังมาอ่ะลุยครับ
อืมเฮ้ยอันนี้ดีอยู่อะไรอะไรเผื่อน้องเผื่อน้องผ่องเขาอยากต้องการอะไรไง
จริงเหรอ อ่าโอเคโอเคเขาเขาพิมพ์มาบอกว่ากูไม่ต้องการครับโทนี่เออเออน้องใจเย็นใจเย็น
อ่า เป็นไรผม ครับ อ๋อเอ้ยโอ้โห
ไม่ไม่ต้องการอ่ะ
โอเคโอเคน้องขอโทษ
กดเล็กกดเล็กกดเล็กกดเลยนี่กดเลย
กดเลยกดเลย
กดเลยกดเลยจับไปครับ
อ่ะไป
สวย สวยงามตามท้องเรื่องอ่ะ
เฮ้ย อ่ะ
อันนี้จะหมดแล้วเหรอ
ให้จัดการเลย
อ่ะเอาหน่อยเอาหน่อยพี่โทพี่โทผมขอเพลงไม้ตายเพลงหนึ่งได้ไหมพี่
โอ้โหเพลงนี้เลยต้องมาแล้วนี่มาแล้ว
มันมันต้องมาแล้วพี่มันต้องมา
เพลงอะไรคะ
มาแล้วเนี่ย จัดไปคุณ
เฮ้ย
ไม่ใช่รักใหญ่
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยกดเลยกดเลยเร็วๆมาแล้ว องค์ลงแล้วขอบคุณครับพี่โทขอบคุณ
เอ้ย
สวัสดีไอ้อ้วนแสน
ครับ
มาแล้ว
ทุเรศและพี่ไมค์สุดสวยเมินแชทกู
โอ้โหใครด่ากูเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เลยนะไอ้อ้วน
โอ้โหสวัสดีครับน้องชาย
อิตาลีอาดับ
อิตาลีอาร์
เฮ้ย
ดับเบิลยู พี่โท
เบอร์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 ราดี้ นี่ไงเบอร์ราดี้หนึ่งในใจคุณ
อ่านั่นเบอร์ดี้ครับพี่โทตาก็แข็งหรอก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวตาคุณแข็งไม่หลับไม่นอนเนี่ยวันนี้ก็จะดูแมนยูตีสองเนี่ยสิ
โอ้โห
เฮ้ยเอช ดับเบิลยู พี่โทอิตาลีแก
เฮ้ย อิตาลี เฮ้ย
แอล เอ็ม แดงซองอ่าไม่ใช่ โอ้โห
เนี่ยที่กดมาไม่เห็นรู้จัก
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใบพวกนี้ไล่ดวงเดี๋ยวพี่จัดเอง
ไม่แล้วมันไม่รู้
เดี๋ยวผมจัดให้คุณ
ไม่มีคนที่เราจะรู้จักเลยเหรอ
เดี๋ยวคุณก็รู้จักคุณอยากรู้จักจูดปะล่ะ
อ่า
จูดจีจัดเฮ้ยสกอตพี่โทเฮ้ยไม่ใช่สกอตนั่นที
อ่า เฮ้ยสกอต สกอตว่ะ
เอ็ม ว่ะพี่
เหรออันนี้ใครอ่ะ
โอ้
ของแม็กกิน
แม็กกิว อ่ะน้องใหม่
อืม
หลังจากเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ดวงไปนี้ก่อนนะพี่โท หลังจากนี้พี่โทผมบอกเลย
ไป ครับผม
หลังจากเนี้ยมันจะดีๆละ จะได้แต่ตัวที่รู้จักแล้วอันนี้พี่บอกเลยอย่าทำให้น้องผอมเขาผิดหวังนะ อ่ะจัดไปครับ
อปัตติคือ
นี่นี่อ่ะน้องไม้ทำงี้ อ่ะจัดไปครับ เหมือนคนเอ๋อตอนเนี้ยคุณเนี่ย
อย่า
เออโอ้พี่โทมันประเทศอะไรอ่ะ
เซอร์เบียแบ็กซ้ายใครโดดเด่น
โอ้ พี่โท อ่ะพี่โทไอ้เฮ้ยกดเลยเหรอไม่ไม่รอเลยเหรอ
ชิ้นชิ้น เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวก็พี่บอกให้กด
เดี๋ยวไม่ไรไม่ไร
ทำไมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมันยังไม่ดีเดี๋ยวพี่โทช่วยเฮ้ยชากิลี่พี่โทโอ้ไม่ใช่ว่ะอาเก้เหรอ
เฮ้ย เอลดี
ใครอ่ะ
เอลดี ใช่ไหม
ไว้ พี่โท
ครับผม
พี่โทโทรบ่อยจริงดิ
ได้ได้ได้ผมขอได้นะแต่ผมโทรหนึ่งนะ
มันมีคนชื่อนี้ด้วยเหรอ
อ่าเดี๋ยวพี่โทปิดไมค์นะปิดไมค์เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆรู้ผมไม่อยากให้เด็กๆรู้ว่าพี่คุยกับทีมไหน
โอเคโอเคปิดละ ตื้อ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  จิม อ้าวเวลาเดิมหนูจัดให้พี่หน่อยอ่าได้ได้ได้สักสามทุ่มสามทุ่มแต่ห้าสิบห้าอ่ะโอเคจัดไปตื้อดื้อดื้อตึ๊ดตึ๊ดเรียบร้อยครับคุณบอล
โอเคพี่โทจิบว่าไงจิบว่าไงพี่มันว่าไง
นะจัดการละ จิมบอกว่าสามทุ่มห้าสิบห้ากำลัง
อ่าอย่างนี้กำลังสวยเวลากำลังสวย
กำลังสวยเวลาได้แค่นี้นะฮะ
อ่า อ่ะไปครับพี่โท
ครับผม
อ่าละครลิงอันนี้ โอเคสวย เฮ้ยพี่โทเขาหลังของหน้า
เฮ้ย เวทเวทฮอป
เซิร์ซี่
เวทฮอปปะ
วอลเวกฮอสเหรอ เย่เอ้ยตำนานแมนยูได้เหรอมันร้อยยี่สิบใช่ไหม
เฮ้ย
ตำนานอีกแล้วเหรอ
แล้วตำนานแมนยู
ตำนาน
ตำนานอีกแล้ว
เฮ้ยแม่งสามใบทายแล้วว่ะพี่ มันต้องเอาออกกี่ตัวครับพี่ชาย
ว่าผมคิดว่า ผมนะคุณคัดใหม่เลยก็ได้เรียกว่าล้างไพ่ครับผม
พร้อมไหมครับคุณโท
พร้อมมาพร้อมอยู่แล้วคุณบอล
ไอเงียบ อ่ะพี่โทครับ
ครับผม
สักหนึ่งบทเพลงครับพี่โทเดี๋ยวน้องไม้พี่โทเปิดปุ๊บน้องไม้ซัดเลย
จัดไปครับ
ดาลาดาดูนเอ้ยเดี๋ยวคุณกดอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วกูเต้นเป็นลิงเลยดูจากจอพี่โทขอบคุณครับพี่
เฮ้ย
เฮ้ยอาราบาเฮ้ย
สวิสเตอร์
ซาบิเซอร์เฮีย
อ่ะอันนี้ละล้านนะ
ดารานี่คือผ่านเหรอพี่
ก็โอเคนะ
อันนี้คือใครอ่ะ
จริงเหรอ
จริงๆไว้ก่อน
เคเหรอจริงจริงนะเอาจริงจริงเออเออมันไม่เคเออใช่ใช่ใช่พี่โทมันไม่เคหรอกแต่ก็ตอนแหลไว้ก่อนเด็กมันแล้วเฮ้ยเออเออเออโอเคคือเพราะว่าบางทีเด็กมันก็ทำอะไรตามเราพูดเนี่ยแหละเออเราเออบางเมตา
ไม่เคหรอกแต่ อ่ะ อ่ะ โอเคโอเค
บางทีเด็กมันเห็นเราไม่มั่นใจมันก็ยิ่งใส่ไงอ่ะ
อ่าครับ
ครับผมครับ
เปิดแล้วครับ
อ่ะ อ่ะเออเออเออ เฮ้ยไป
เฮ้ย
ซี บี เหรอ
เฮ้ย
ปาวาเหรอ
ดีเลยโคนาเต้อูปาเอาไปเลยผมให้
เย้ห้าล้านโอเค
เย่
โอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ตบมือตบมือครับ
ได้ได้ได้จริงไหมนี่ได้จริงนะ
ได้จริงได้จริงอันนี้ได้จริง
ได้จริงได้จริงได้จริงพี่โทครับ
ครับผม
จัดไปครับพี่ ท้ายแล้วครับ
จัดไปครับคุณบอลนะครับลาเธอได้สักที ลาก่อนให้บอลโชคดี
ก่อนขอให้โชคดีลา
ไปแล้ว
สวยครับหลุยลุยลุยสเปนครับ อาร์ บีคาบาฮาวสามล้านล้านสามล้านอ่ะโอเคโอเคอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ยคามาฮาวดี
ไม่เห็นสามล้านล้านเลย
จำผิด
ราคาเอ้ยตัวดีตัวดีตัวดี
เฮ้ยแต่ดีจริงนะพี่โท
ดีจริงดีจริงตัวนี้ flea market ครับพี่บอลฮะไหนไหนใช่ไหมเนี่ยเอ้ยดูดีๆไอ้สัตว์
อ่ะ เวอร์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 
เออ
โอ้ดักอยู่มึงบอกฟรีน้อง
อ่าอย่างนี้ต้องการ เออ
ดักสูงมึงบอกฟรีเฮ้ย น้องรักอ่ะมีซาบิเซอร์เนี่ยอาจจะแบบ
อุ้ย
กล่องกล่องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมผมมองว่าผ่านในมุมผมนะแต่ก่อนอื่นมันหมดหน้าที่กูแล้วล่ะกลับลาน้องๆก่อนสิกลับลาเพื่อนๆพี่ๆทุกคน
ครับ อ่ะ เออ
สวัสดีค่ะ
อ่าขอบคุณน้องผอมเขาด้วยอ่า
อ่ะ
อ้าว
น้องน้องไม้พี่ปองฝากสวัสดีด้วยนะครับน้องบอลด้วยนะครับ
พูดเล่นพูด
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับผม
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพี่พี่โทนี่สวัสดีพี่ปิงปองด้วย
อ่าเจอกัน อ่า สวัสดีพี่ๆทุกคน
ครับ
ครับ ไปได้สักทีเนาะ